ดวงชะตาของบุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีธนู ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับดวงชะตาของราศีธนูเนี่ย ช่วงต้นเดือน จนถึงกลางเดือนนะสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็ยังถือว่า ยังมีความสำเร็จนะยังมีโชคมีความสำเร็จอยู่บ้างนะครับนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเงินลูกค้ารายได้ผลประโยชน์เนี่ยยังดีอยู่นะครับนะนะครับ แต่กลางเดือนไปแล้วเนี่ยหลังจากที่ดาวหลายดวงนะก็คือดาวศุกร์ดาวอังคารดาวอาทิตย์เนี่ย ย้าย ย้ายเปลี่ยนผ่านราศีเนี่ย จะมีปัญหาอุปสรรคนะเกิดขึ้นหลายเรื่องเลยนะครับท่านจะอยู่ในภาวะอึดอัดคับอกคับใจนะครับนะเรียกว่าอยู่ในภาวะจำยอมนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยท่านจะต้อง เอ่อเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยท่านจะต้องรีบจัดการให้เสร็จ นะในช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองนะครับนะ สัปดาห์ที่สามไปแล้วเนี่ยกลางเดือนไปแล้วเนี่ยท่านจะต้องมาอยู่ในโหมดที่ว่าตั้งรับปรับแก้ครับปัญหาหลายเรื่องนะที่ท่านจะต้องเจอนะนะครับนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในเดือนนี้มันจะมี ดาวสำคัญนะครับก็คือดาวอังคารนะครับ จะโคจรออกจาก ราศีเมษนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภนะในวันที่สิบสามเนี่ยคือกลางเดือนนะครับนะนะครับ การที่ดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าราศีพฤษภครั้งนี้ จะไปร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งไปรออยู่ก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนนะครับที่ผ่านมา แล้วก็จะไปร่วมกับดาวมฤตยูด้วยครับก็จะเป็นดาวสามประสานนะครับคือ อังคาร พฤหัสและก็มฤตยูเนี่ยอยู่ร่วมในราศีเดียวกันนะครับนะ และจะเป็นครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบแปดสิบสองปีนะครับนะนะครับ ส่งผลยังไงครับส่งผลต่อ ทำให้เศรษฐกิจนะครับอันนี้เป็นดวงชะตาประเทศนะดวงชะตาโลกนะนะครับ มันจะส่งผลให้เพราะว่าเศรษฐกิจนะครับของแพง สินค้าแพงนะครับนะนะครับ เอ่อเพอเผลออาจจะเกิดวิกฤตนะเรื่องสงครามนะครับนะเพราะดาวอังคารมาร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะเกิดสงครามนะครับนะพวกไอ้ตะวันออกกลางเลยพวกนี้นะก็จะส่งผลให้น้ำมันแพงน้ำมันแพงปุ๊บ มันก็จะส่งผลให้สินค้าแพงนะครับคนตกงานนะครับไม่มีเงินซื้อนะตลาดเดี๋ยวนี้ก็ ตลาดหลายๆที่คนน้อยนะครับนะคนจ่ายตลาดก็น้อย นะแล้วก็แม่ค้าก็น้อยด้วยนะนะครับ ทั่วประเทศนะครับนะแม้แต่ตัวอำเภอที่ผมอยู่ก็มีเหมือนกันนะครับนะดังนั้นทุกลัคนาราศีนะครับเตรียมตัวรับสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับนะ ต่อไปเป็นรายละเอียดนะครับ นี่คือสมผุดดาวต้นเดือนนะต้นเดือนผมบันทึกคลิปวันนี้ก็วันที่เจ็ดนะนะครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มตรงนะครับห้าทุ่มตรงของคืนวันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับนะนะครับ กว่าจะนี้ก็จะเป็นวันที่แปดไปแล้วนะเพราะหลังเที่ยงคืนวันที่แปด นี่คือตำแหน่งดาวนะครับต้นเดือนนะนะครับอันนี้ผมไม่รายงานนะวันที่เก้ากรกฎาคมดาวศุกร์เข้าราศีกรกฎนี่ผมไม่นี้ละนะเสียเวลานะครับ ผมจะมาเริ่มที่ เอ่อ ถ่ายเรื่องงานก่อนดีกว่านะนะครับถ้าถ่ายเรื่องงานเนี่ยก็ต้องมาดูนี่เลยอันนี้ไว้ทีหลังครับดาวพฤหัสดาวประจำตัวนี่ตกภพอริเนี่ยไว้ทีหลัง นะผมจะเล่นเรื่องงานก่อนนะดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการงานตกมรณะครับนะ แล้วในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม ปลายเดือนเนี่ยดาวพุธก็จะถอยหลังนะโคจรถอยหลังไม่ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่หรอกไม่ต้องไปนี้เท่าไหร่หรอกซีเรียสเท่าไหร่ นะ เพราะมันถอยหลังก็อยู่ในภพไอ้มรณะอยู่ดีนะมันก็ให้โทษอยู่ดีแหละ ดาวพุธมาอยู่ในภพมรณะทั้งเดือนเลยนะครับทั้งเดือนเลย นะมีดาวเกตเล็งอยู่ที่ภพ การเงินนะครับนะแล้วก็มีดาวอังคารเนี่ยที่อยู่ในภพปุตตะเนี่ย ทำมุมฉากนะครับนี่ก็มุมฉากนะครับนะ มีผลยังไงครับนะมีผลยังไง ก็ นะครับงานธุรกิจเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ว่า ถือว่ามีปัญหานะไม่ได้อย่างใจนะครับนะนะครับ เพราะอลิอลินึกก็ไปว่า ปัญหาอุปสรรคอยู่แล้วนะนะครับ ตัวท่านก็มีปัญหาอุปสรรคอยู่แล้วเพราะตัวท่านอยู่ภพอรินะครับนะ อันนี้เป็นภพมรณะนะครับนะอันนี้มันดาวพุธอยู่ภพมรณะงานมีปัญหางานไม่ได้อย่างใจนะครับนะ นะครับ เอ่อสะดุดติดขัดนะงานเกิดความผิดพลาดนะครับนะงานไม่ถูกต้องอ่ะนะเพราะคำว่ามรณะแปลว่าการซ่อมแซมแก้ไขนะ ก็คือมันทำผิดนะ มันก็ต้องไปแก้ไขนะนะครับ เอ่อหรือแปลว่าของเก่าก็ได้นะเก่าๆก็ได้เนี่ยนะครับนะนะครับ อาจจะมีการแก้ไขปรับปรุงอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานบางอย่างนะครับนะหรือเอาวิธีบริหารงานแบบเก่าๆนะ เอามา ใช้ในช่วงนี้นะหรือเอาสินค้าตัวเก่า รูปแบบ บริการแบบเก่าๆเนี่ยเอามาปัดฝุ่นเอามาใช้ช่วงนี้แบบนี้ก็ได้นะนะครับนะเอาเรียกว่าเอากลับมาใช้ใหม่นะนะครับ สำหรับไอ้ที่ถ้าเป็น คนที่เป็นลูกจ้างนะเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นข้าราชการอย่างนี้นะ นะทายยังไงครับเรื่องงานแบบนี้นะงานตกมรณะเนี่ยสำหรับอันนี้มันเป็นเจ้าของกิจการนะเพราะว่าคนราศีธนูมันก็มีทั้ง ลูกจ้างมีทั้งเจ้าของกิจการเฒ่าแก่อะไรพวกนี้นะนะครับมันหลายอาชีพอะนะ กรณีเป็นลูกจ้างนะอาจจะมีการย้ายแผนกย้ายงานอย่างนี้นะ ย้ายงานย้ายแผนกอย่างนี้ นะหรือไปเอางานเก่ามาทำอย่างนี้นะไอ้งานปัจจุบันมันก็เยอะอยู่แล้ว ไปทำงานเก่าอีกมาแก้ไขงานเก่าอีกนะนะครับ เอ่อเรียกว่าก็เป็นเรื่องอย่างนี้แหละเนี่ยนะครับ และการที่ดาวเกตมาอยู่ในภพการเงินเนี่ยนะครับนะนะครับเกตอยู่ภพการเงิน แล้วทั้งดาวเกตทั้งไอ้ ดาวพุธเนี่ยนะครับ ทำมุมเก้าสิบองศากับดาวอังคารที่มันอยู่ในภพปุตตะนะครับปุตตะแปลว่าลูกนะ นะครับลูกหรือลูกจ้างบริวารอะไรพวกนี้แหละนะครับนะ มันก็จะมีการที่ว่าเอ่อ คือมันมีแนวโน้มเนี่ยที่ ตัวท่านนะครับอาจจะตัวท่านกับลูกเนี่ยอาจจะมีการ ปรึกษาหารือหรือร่วมลงทุนเปิดกิจการหรือเปิดธุรกิจอะไรร่วมกันแบบนี้ก็ได้นะ นะการลงทุนมันก็มันก็ต้องมีการใช้เงินอยู่แล้วนะนะครับ นะตรงนี้มันเป็นปุตตะนะก็ลูกนะครับนะนะครับ ปุตตะว่าใหม่ๆอะไรพวกนี้นะนะครับ บางทีก็ลงทุนใหม่ก็ได้นะนะครับแต่อันนี้ก็คือเอาไปว่าเอ้ยลงทุนร่วมกันนี่ก็แล้วกันนะกับลูกนะกับบุตรบุตรนั่นเองนั่นแหละนะ ทีนี้ ดาวที่มาวิเคราะห์ต่อไปคือดาว ดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์มันเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับนะ มาอยู่ในภพสัจชะนะนะครับ ราศีกุมเนี่ยภพสัจชะนะครับ มันเป็นเรื่องที่ว่ามีการลงทุนร่วมกับผู้อื่นนะนะครับนะ หรือลงทุนร่วมกับบุตรของตัวเองก็ได้นะครับนะหรือบุคคลในครอบครัวก็ได้นะหรือบางคนอาจมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินในขณะที่ว่า จ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือนะช่วยเหลือหรือคนอื่นนะนะ ช่วยเหลือหรือไอ้เขาเรียกว่า แก้ปัญหาให้กับบุคคลอื่นบุคคลในครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะนะครับ เรียกว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะหรือจ่ายเงินเพื่อแก้ปัญหากับบุตรบริวารลูกจ้างพนักงานอะไรของท่านนั่นแหละนะครับ หรือบางคนก็ จ่ายเงินเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองก็ได้เพื่อสนองความอยากความต้องการของตัวเองแบบนี้ก็ได้นะ นะครับ อ่า ทีนี้ ดาวที่วิเคราะห์วิจารณ์ต่อไปก็คือดาวศุกร์นะครับศุกร์ ศุกร์มาจากเจ้าเรือนลาภะนะครับลาภะอริแล้วก็ดาวอาทิตย์อาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนที่ดีคือเจ้าเรือนสุภะ มาอยู่ร่วมกันตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าคู่สมพลนะนะครับผู้สมพลไอ้ตำแหน่งตำแหน่งอะไรไม่ต้องไปอ่านละ นะครับไอ้ราชาชงราชาโชคเนี่ยแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยในตำราก็บอกว่าศุกร์ ศุกร์เล็งลัคนาเนี่ยเขาว่าศุกร์ ไม่ดีนะส่วนใหญ่ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าเร่าร้อนนิรันดร์นะครับนะก็คือทายไม่ดีนะทำให้มันร้อนๆนะนะแต่ผมไม่เชื่อครับเพราะว่าผมเนี่ยดาวศุกร์เล็งลัคนาผมเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่สิบรอบแล้วครับนะนะครับเพราะผมก็อยู่หกสิบปีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่เห็นมันให้โทษเลยเหมือนตำราเลยนะครับนะผมไม่เชื่อครับนะนะครับ นะดาวศุกร์พระเจ้าเรือนลาภะอย่างเงี้ยมาอยู่ในภพ ที่ดีอย่างนี้นะ และร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วยเป็นคู่สมพลเนี่ยผมไม่ทายเสียหรอกครับนะนะครับ ผมไม่ทายเสียครับ มันอยู่ในภพคู่ครองนะครับนะคู่ครองก็ผมทายเลยนะ ชีวิตรักชีวิตสมรสดีครับนะสำหรับคนที่มีมีแฟนมีคู่ครองนะ ชีวิตรักชีวิตสมรสดีฟู่ฟ้าครับนะนะครับสนุกสนานนะครับ มีความสุขนะ ถ้าคนโสดก็มีการจะไปปิ้งคนที่ถูกใจนะครับนะ จริงๆมันร่วมกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปลายเดือนไอ้ ปลายเดือนมิถุนาแล้วนะครับนะนะครับ อืม คนโสดเอพบคนเพศตรงข้ามที่ถูกใจนะ ผู้ใหญ่ยังสนับสนุนนะนะครับผู้ใหญ่ยังสนับสนุนเพราะดาวอาทิตย์มาจากสุภาพไงสุภาพก็ผู้หลักผู้ใหญ่ยังสปอนเซอร์ยัง สนับสนุนผลักดันท่านอยู่นะดังนั้นใครจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจอย่างนี้นะ นะครับรีบรีบทำก่อนที่ ดาวอาทิตย์นะฮะดาวอาทิตย์จะย้ายราศีนะครับนะนะครับ คือทำก่อนวันที่สิบหกนะครับ ทีนี้ อาทิตย์เจริญสุภาพสุภาพไปไปไปต่างประเทศนะ คนที่จะ ทำธุรกรรมกิจกรรมอะไรต่างๆอยู่เรื่องต่างประเทศเนี่ยเช่นไปเที่ยวต่างประเทศไปเรียนต่างประเทศนะเดินทางไปต่างประเทศติดต่องานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรีบทำในช่วงต้นต้นเดือนนี้นะครับก่อนที่ดาวที่จะย้ายนะครับนะ นะครับเรียกว่า มันมันยังราบรื่นดีอยู่นะนะครับยังรับความสนับสนุนดีอยู่ ทีนี้นะครับ ดาวราหูตัวนี้นะดาวราหู อยู่ในภพพันธุนะครับนะเดือนนี้สงบนะสงบไอ้เรื่องกับบ้านที่ดินที่ว่าทรงอาศัยเนี่ยยังสงบอยู่นะไม่ได้มี อะไรดีที่มันชัดเจนก็ไม่มี อะไรที่มันเสียก็ไม่มีครับคือสงบนะคือไอ้เรื่องบ้านที่ดินรถยนต์ยานพาหนะอะไรพวกนี้นะอาคารสิ่งปลูกสร้างเนี่ย มันถูกบริหารจัดการไปตั้งแต่พวกดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้แล้วดาวอังคารมาร่วมกับไอ้ ดาว ราหูแล้วหรือแม้แต่ดาวอันเนี้ย ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์เนี่ยที่มาอยู่ในช่วงไอ้มีนาอะไรพวกนี้มีนาเมษาอะไรพวกนี้นะ นะครับ มันถูกจัดการมาแต่ช่วงนั้นแล้วนะครับ ไอ้ช่วงกรกฎาคมนี้ก็ยังสงบนะนะครับผมถ่ายสั้นๆแบบนี้นะแบบสรุปเลยเอาทีนี้ ดาวจะย้ายราศีแล้วนะครับเนี่ยผมจะย้ายทีเดียวเลยนะนะครับ วันที่เก้าดาวศุกร์เนี่ยย้ายมาอยู่ตรง ภพมรณะร่วมกับดาวไอ้พุธนะครับนะ สิบสามดาวอังคารนะครับย้ายออกจากเดือนปุตตะนะครับเดือนที่ดี มาสู่ในเรือนที่เสียเรือนอรินะครับนะแล้วก็วันที่สิบหกดาวอาทิตย์ ย้ายมาร่วมตัวนี้นะครับ ทำให้ ราศีมิถุนนะครับไม่มีดาวอะไรอยู่เลยนะผมย้ายเลยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มันช้าหน่อยนะครับนะเพราะว่าผมทำกราฟิกอะไรไม่เป็นนะครับนะ ถึงไปเรียนในตัวอำเภอมีให้สอนเยอะแยะนะครับนะถึงไปเรียนมาถึงทำเป็นก็ไม่มีเวลามาทำนะครับนะ เวลาทำคลิปผมแทบไม่ค่อยมีนะครับลุยต่อเลยนะครับ การที่ผมจะทายที่ดาวอังคารก่อนนะครับอันนี้คือเป็นพิเศษนะนะพิเศษในรอบแปดสิบสองปีนะครับ เพราะ การที่ดาวสามดวงนี้จะมาอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ปรากฏการณ์ง่ายๆนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเจ็ดปีอยู่ราศีแล้วเจ็ดปีนะครับนะสิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสองราศีสิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ปีถึงจะมาอยู่ที่ราศี พฤษภนี้นะครับย้อนอดีตไปเมื่อแปดสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ดาวมฤตยู ดาวพฤหัสอะไรที่มันร่วมกันตรงนี้ก็คือ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดีนะครับนะ สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ รบกัน หกปีนะครับหกปีตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อย แปดสิบแปด นะครับรบกัน หกปีนะครับ อยู่ในช่วงแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยก็เท่ากับว่า เมื่อ ดาวมันย้อนมา ทับรอยเดิมเนี่ยนะครับแปดสิบกว่าปีเนี่ย ในช่วงนี้นะครับเดือนนี้ด้วยนะ เกิดอะไรขึ้นครับภาวะเศรษฐกิจครับนะภาวะเศรษฐกิจอันนี้เป็นดวงชะตาโลกนะและก็ดวงชะตาประเทศไทยนะ ลัคนาเมืองไทยลัคนาโลกในอยู่ราศีเมษตรงนี้นะ แล้วก็ดาวมฤตยูดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารก็มาจากเจ้าเรือนมรณะนะครับส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งมาจากมรณะนะครับ มรณะก็มาทำลายเศรษฐกิจเศรษฐกิจประเทศไทยนะของแพงครับหรือเผลอๆนะ ดาวอังคารเนี่ยมันดาวสงครามอยู่แล้วนะดาวขัดแย้งอยู่แล้วมาล่วงมฤตยูเนี่ยแถวตะวันออกกลางเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า ไอ้ตาลีบันนะกองกำลังตาลีบันเนี่ยไปที่ เลบานอนไปที่อะไรแล้วนะนะจะไปช่วยเฮสบอลเลาะห์ ไอ้อะไรพวกนี้รบอ่ะนะนะครับ พวกปาเลสไตน์อ่ะนะ ถ้าเกิดมันรบจริงๆนะ น้ำมันแพงนะครับนะน้ำมันจะแพงน้ำมันแพงปุ๊บส่งผลให้สินค้าก็แพงนะครับคนก็ไม่มีเงินซื้อตอนนี้คนไม่มีเงินซื้ออยู่แล้วตลาดแต่ละที่เนี่ยมัน คนขายก็น้อยนะครับคนซื้อก็น้อยนะครับนะรถถูกยึดบ้านถูกยึดนะนะครับกระทบทุกลัคนาราศีนะครับ ต้องเตรียมตัวทุกลัคนาเลยนะครับนะเอาทีนี้ มาดูดวงชะตาบุคคลบ้างนะนะเดี๋ยว เดี๋ยวโดนด่าผม นะเดี๋ยวหาว่านอกเรื่องนะครับ ทีนี้ ดาวอังคารเนี่ยเจ้าเรือนวินาศนะครับมาอยู่ในภพอรินะร่วมกับดาวพฤหัสก็ตัวท่านนะพฤหัสก็ปนุรักษ์กับตัวท่านนะครับร่วมกับมฤตยูด้วยนะ เป็นห่วงเวลาที่ท่านจะต้องตั้งสติให้ดีนะครับในช่วงดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า วันนะนะครับอยู่ตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบหก สิงหาคมเดือนหน้านะครับ ช่วงนี้ท่านจะต้องตั้งสติให้ดีนะท่านจะอยู่ในภาวะจำยอมภาวะอึดอัดคับอกคับใจอยู่ในภาวะจำยอมนะครับนะนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีความสุขนะนะครับ เอ่อ ท่านจะมีเรื่องอึดอัดคับอกคับใจหลายเรื่องนะที่ผม รวบรวมมานะ หกประการนะครับนะหกเรื่องนะผมจะไล่เลยนะ ข้อดีเนี่ย ข้อดีนี่มันแทบจะไม่มีเลยนะเอาข้อเสียประการที่หนึ่งนะครับ ท่านจะต้องระวังปัญหาพี่น้องหรือเพื่อนฝูงของท่านนะครับนะ นะครับสร้างปัญหาหรือ เอ่อเรียกว่า สร้างปัญหาให้ท่านนะหรือเกิดการขัดแย้งกับเพื่อนกับพี่น้องของท่านนะครับนะอันนี้ประการที่หนึ่งนะประการที่สองคือระวังเรื่องคดีความนะครับนะเพราะว่าดาวอันนี้มันมาจากวินาศนะครับนะ เออบางคนก็มีคดีความกับ พี่น้องของท่านคดีความกับเพื่อนฝูงของท่านก็ได้นะนะครับถ้ามีคดีความช่วงนี้ก็ ก็เครียดเลยล่ะหนักใจเลยล่ะนะมีความทุกข์ใจเลยล่ะเสียประการที่สามนะครับระวังเรื่องการถูกนินทาว่าร้าย การถูกใส่ร้ายป้ายสีครับทำให้ท่านเสียชื่อเสียงนะนะครับนี่ นะครับเป็นไปได้นะครับนะเสียประการที่สี่นะครับข้อเสียประการที่สี่นะ นะ ระวังนะ เพื่อนฝูงท่านหรือพี่น้องท่าน จากเพื่อนจากพี่น้องมันจะกลายเป็นศัตรูนะนะครับต้องระวังตรงนี้นะเนี่ยดาวมันอยู่ตรงนี้นะนะครับ ประการที่ห้านะครับที่ต้องระวังนะอริ ตรงนี้เป็นภพอรินะครับอริแปลว่าหนี้สินนะครับนะ บางคนที่การเงินไม่เข้มแข็งเนี่ยท่านจะต้อง จำยอมจะต้องกู้หนี้ยืมสินนะ นะครับเมื่อได้เงินมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับนะ มันก็มีภาระมีความหนักใจมีความเครียดที่จะต้องเอาเงินเอาเงิน เอาเงินต้นทุนน่ะ เอาเงินทุนน่ะ ไปคืนเขาพร้อมดอกเบี้ยนะครับนะนะครับเงินต้นนะเขาเรียกเงินต้นนะเพราะผมก็ไม่ไม่เคยไปยืมเงินใครนะครับเขาเรียกเงินต้นนะมีภาระจะต้องเอาเงินต้นไปคืนเขาพร้อมดอกเบี้ยนะครับนะนะครับ ส่วนคนที่รวยล่ะเพราะว่าคนลัคนาธนูเนี่ยมันมันมีทั้งคนจนมีทั้งคนรวยครับนะมี มีทั้งเศรษฐีก็มีถ้าเป็นคนรวยนะก็จะถูก มีคนมาขอกู้หนี้นะแล้วท่านอยู่ให้จำยอมที่ว่าเฮ้ย ต้องจำยอมให้เขากู้ไปนะครับนะนะครับแบบนี้ก็ได้นะนะครับ เอ่อ ข้อเสียประการที่หกนะครับ บางคนมันจะมี อันนี้จะว่าข้อดี จะว่าข้อดีมันก็ไม่เชิงนะ จะว่าข้อเสียมันก็ไม่ใช่นะนะครับถ้าก็ลองพิจารณานะ อริแปลว่า ภาษีอากรครับค่าธรรมเนียมนะ อ่า ค่าอากรค่าธรรมเนียมพวกนี้ เนี่ยมันจะมีภาระที่ ต้องไปจ่ายต้องไปเคลียร์ต้องไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องภาษีอากร เรื่องค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆเนี่ยบางคนถึงขั้นที่ว่ามันไม่ถูกต้องนะเกิดความวุ่นวายบางทีก็ เกิดความเสียหายหรือมีค่าปรับอะไรเนี่ย ก็จะเป็นความเครียดให้ท่านนะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องภาษีอากรนะพวกนี้นะเรื่ององค์ภาษีอะไรพวกนี้ นี่นะครับคือจากอิทธิพลดวงดาวนะครับนะอิทธิพลดวงดาวที่ผมวิเคราะห์มาให้อ่ะทีนี้ ดาวชุดนี้เซตนี้จบไปแล้วนะ ทีนี้ ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ ที่ย้ายมาอยู่ในภพมรณะนะครับนะโอ้โหเป็นดาวดีๆทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเกิดว่าดาวดีๆเนี่ย ไปอยู่ที่เสียหมดเลยนะนะครับ ดาวพุธดาวการงานธุรกิจมาอยู่ในภพมรณะดาวอาทิตย์ผู้หลักผู้ใหญ่สิริมงคลนะลูกค้าไปตกมรณะอีกดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะ รายได้ ผลประโยชน์ กำไร ความสำเร็จไปตกมรณะ มันก็ต้องทายเสียนะครับนะ อ่ะ เรียกว่าพอดาวมาอยู่แบบนี้นะท่านอยู่ในว่าจำยอมนะอึดอัดคับอกคับใจนะฮะนะครับเครียดเลยนะครับ ส่วนคนที่พื้นดวง ดาวเดิมดีอยู่แล้วนะ ก็ไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่แต่ถ้าคนพื้นดวงไม่ดีแล้วการประพฤติปฏิบัติการดำรงตน ก็ไม่มีระเบียบวินัยการเงินด้วยนะสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยดาวสภาพนี้นะบอกให้เลยว่า โคม่าครับนะผมบอกให้เลยนะอาการหนักนะครับนะบอกเลยอาการหนักมากนะ นะครับ อืม ข้อเสียประการใดบ้างเนี่ยมันก็ต้องเสียเรื่องงานละไปต่างประเทศก็เสีย รายได้ผลประโยชน์รายจ่ายเยอะนะนะคร่าวๆนะครับนะอ่ะผมจะบอกเป็นข้อๆนะ นะครับ การที่ดาวพุธเนี่ยไปตกมรณะเนี่ยเขาเรียกว่ามันเสียมันเสียหายเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะนะครับตกตัวเดียวเนี่ยมันก็เสียหายทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยไอ้ดาวอื่นมาร่วมอีกก็เสียหายไปใหญ่เลย ดาวศุกร์นี่นะครับมาจากลาภะมาตกงี้ก็หนึ่ง รายได้ลดลงครับนะกำไรลดลงผลประโยชน์ที่เคยได้ก็ลดลงนะแต่เผลอๆก็ถูกหลอกถูกโกงด้วยซ้ำเผลอถูกโกงด้วยซ้ำนะรายจ่ายเยอะครับนะนะรายจ่ายเยอะ ข้อเสียประการที่สองนะครับ บิดามารดาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถืออาจเจ็บป่วยหรือเกิดเหตุหรืออาจถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงก็ได้นะนะครับหรือไปลื่นล้มในห้องน้ำเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะนะครับ ส่วนคนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะขอการสนับสนุนนะโอ้ดวงดาวอย่างนี้นี่ไม่ต้องนะครับนะ ตัวท่านก็มีปัญหาอยู่นะ <laughs> นะครับไม่ต้องเลยนะครับ เออ นะไม่สำเร็จนะครับ ข้อเสียประการที่สามนะครับ เรื่องราวหรือกิจกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับเช่นจะเดินทางไปต่างประเทศจะไปเที่ยวต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศไปทำวีซ่าพาสปอร์ตหรือพวกไอ้ติดต่อกับชาวต่างชาติอย่างนี้ นะหรือ พวกทำธุรกิจ Import Export เนี่ยนะไอ้พวกนำเข้าส่งออกอะไรพวกนี้ มีปัญหาครับสะดุดติดขัดนะครับนะไม่ราบรื่นนะนะครับ อ่ะทีนี้ มีแต่เรื่องเสียๆมันเครียดครับนะเอาเรื่องดีบ้างนะครับนะผมก็พยายามจะทายด้านดีนะนะครับ เดี๋ยวจะมาดูช่องผมเนี่ยเดี๋ยวเอ๊ะมีแต่ทายไม่ดีช่องผมนี่นะครับผมจะเน้นไอ้ที่ทายไม่ดีไม่ดีนะ ทายให้ระวังนะครับนะนะครับ ถ้าเรารู้ก่อนเนี่ยเราพอจะตั้งรับปรับแก้ได้พอจะทำใจได้นะครับนะไอ้เรื่องดีๆเนี่ยมันมาเมื่อไหร่ก็ได้นะใช่ไหมเรื่องไม่ดีมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนะผมถือคติอย่างนี้นะครับนะ และประการต่อมาไอ้ที่ทายดีๆเนี่ยขอให้เกิดกับท่านนะไอ้ที่ทายเสียเนี่ยขอให้ผมทายผิดครับนะอย่าให้เกิดกับท่านเลยนะนะครับอ่ะทีนี้ข้อดีก็มีนะ ไอ้ดาวที่มาชุมนุมกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันเป็นภพมรณะ มรณะด้านดีก็มีนะ บางคนอาจจะได้มรดกครับมรณะเป็นว่ามรดกนะครับนะ บางคนได้มรดกนะ นะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นน่ะช่วงนี้นะ ถ้ามันมีกิจกรรมอะไรที่มาพูดคุยอะไรกันตกลงอะไรกับเรื่องมรดกพินัยกรรมอะไรนี่กับพี่น้องอะไรของท่านเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องดีครับนะจะประสบความสำเร็จในเรื่องของ เจรจาเรื่องของมรดกพินัยกรรมอะไรพวกนี้นะ นะครับ เอ่อ อีกเรื่องนึงคือว่ามรณะแปลว่าการซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขนะครับนะนะครับมันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ท่านมา แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาซ่อมแซมอะไรพวกนี้ดัดแปลงอะไรอะไรที่มันเสียหายทุกชนิดนะนะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะจะประสบความสำเร็จนะ เอออะไรที่มันเสียมาซ่อมแล้วมันใช้ได้อยู่เอากลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นข้อดีนะจากดวงดาวแบบนี้ ข้อดีประการที่สองครับจากดวงดาวแบบนี้นะ เหมาะกับการที่จะรื้อโครงสร้างปรับปรุงรูปแบบบริหารจัดการธุรกิจหรืออะไรครอบครัวอะไรของท่านนะนะครับ ทำใหม่นะครับนะนะครับ อ่ะ สรุปอีกทีนะจะจบแล้วนะครับนะ ดาวเดินโคจรลักษณะอย่างนี้นะสำหรับคนลัคนาธนูนะครับนะช่วงต้นเดือนดีครับนะ ดีในเรื่องของเอ่อ รายได้ผลประโยชน์นะลูกค้ายังดีอยู่นะเออนะครับลูกค้าก็ยังดีอยู่นะครับ แต่พอกลางเดือนไปแล้วเนี่ยโอ้โห ถ้าจะอยู่ในภาวะอึดอัดคับอกคับใจนะอยู่ในภาวะจำยอมนะครับนะนะครับ ต้องประคับประคองอ่ะนะถ้าเป็นมวยก็ต้องว่ากาดสูงอ่ะนะกาดสูงแบบปิดป้องอะครับนะนะครับ มันอยู่ถ้าจำยอมอึดอัดคับอกคับใจนะนะครับ บางสิ่งที่เรา ไม่ชอบ ไม่โอเคก็ต้องโอเคต้องยอมนะเพราะมันขัดขืนไม่ได้นะครับนะ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่า เนี่ยดาวชุดนี้นะครับ ชั่วชีวิตหนึ่งคนเนี่ยจะเจอครั้งเดียวนะครับนะ ดาวมฤตยูดาวอังคารดาวพฤหัสเนี่ยที่มาอยู่กันสามดวงนี้นะ ในชั่วชีวิตคนเนี่ยจะเจอครั้งเดียวนะครับยกตัวอย่างจริงเอาสมมติเด็กเกิดช่วงนี้เด็กเกิดตรงนี้ เดือนนี้เลย นะครับ เขาก็ไม่รู้ความแล้วครับนะไร้เดียงสานะครับนะไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น พอ ดาวที่จะมาอยู่อีกครั้งหนึ่งก็ เด็กคนนี้ที่เกิดวันนี้จะต้องมีอายุ แปดสิบสอง แปดสิบสามปีเป็นอย่างน้อยนะครับนะ พอถึงช่วงนั้นก็แก่ชราแก่งอมแล้วคือไม่ยินดียินร้ายกับอะไรทั้งทั้งสิ้นแล้วครับนะก็มีประโยชน์นะครับนะนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ดาวสามดวงนี้มาอยู่ในภพ กระดุมพระของโลกและของประเทศไทยเนี่ยบอกได้เลยว่า ปัญหาเศรษฐกิจครับนะปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้านะครับโดนทุกลัคนาหมดนะนะคนรวยก็โดนนะครับนะอย่าคิดว่าคนรวยไม่โดนนะไม่มีผลกระทบนะครับนะคนรวยก็ก็ต้องจ้างลูกน้องนะครับนะผลิตสินค้ามาแล้วขายได้ไม่ตามเป้าหมายเนี่ยมันก็กระทบหมดนะครับนะ นะครับ รถบ้านถูกยึดนะของแพงนะครับนะช่วงนี้รถถูกยึดบ้านถูกยึดเยอะนะครับนะ มันจะเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะนะครับนี่นะครับแต่มันไม่รบกันหรอกนะแต่เป็นสงครามเศรษฐกิจนะครับนะตรงนี้จีนก็มาในทุนจีนก็ สินค้าก็มาทะลักเข้ามานะครับมาซื้อโรงงานอะไรโอ้โหแถว ระยองแถวจันทบุรีนะครับนะนะครับเตรียมรับภาวะเศรษฐกิจนะครับนะเอาละครับ คำทำนายจบแล้วนะครับนะ ท่านใดที่สนใจดูดวงนะครับผมรับดูดวงนะครับนะการดูดวงผมผมใช้ไพ่ยิปซีนะครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับกูนะ add ข้างบนนะนะครับ add ข้างบนเนี่ยพบว่าเครื่องนี้มันจะ มันจะง่ายกว่านะครับนะนะครับ แต่ท่านอย่าไปดูอย่างเดียวนะถ้าชอบก็แชร์ไปแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านที่กดติดตามช่องผมนะครับนะนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ